เออเรามาที่ไหนกันคะวุ่นวายถอยเข้าถอยออกกันเนี่ยเลยป้า
นั่นสิคะ
นี่มาดูนี่เราที่จอดรถแบบขึ้นลิฟต์
นี่เราจะมาที่ไหนเดี๋ยวเราจะบอกนะแต่เราจะให้ดูที่จอดรถก่อนคือแถวๆนี้มันมีที่จอดรถลำบากใช่ป่ะ แล้วไอ้อันเนี้ยตึกมันก็จะแคบๆไงมันไม่มีที่วนจอดใช่ไหมเวลาจะขึ้นไปจอดข้างบนอ่ะเราจะต้องเข้าลิฟต์ไปอีกเข้าลิฟต์แล้วรถเราก็คันโตมากป้าจะโดนข้างไหมอ่ะป้าเหมือนกระจกซ้ายจะโดนเลยอ่ะ หุบก่อนไหมหุบ พับกระจกพับกระจกเออ
ถ้าไม่พับเข้าไม่ได้เลยเนี่ย
ใช่ต้องพับแล้วป้าเป๊ะไหมเนี่ยป้า ยามบอกว่ายาวเลย แล้วเราอยู่ในลิฟต์นะตอนเนี้ยดูดิเข้าลิฟต์ไป ขึ้นขึ้นขึ้นเปิดกระจกฟังเสียงเขาหน่อยไหมเขาว่าอะไร อ่ะตอนนี้อยู่ในลิฟต์นะคะพิมพ์ กดเลยลูกข้างๆเลยเออมันเป็นปุ่มอ๋อไม่ใช่เดี๋ยวพี่เขากดให้เอาปิดแล้วปิดแล้วลิฟต์ลิฟต์ปิด ลิฟต์ปิดแล้วนะคะเอาขึ้น จะมาที่ห้างเมกาวังบุรพาเพราะสิ่งใดเอ้ยเพราะเหตุใดคะ
ท่านผู้ชมได้ดูคลิปนั้นหรือยังคะ
คลิปไหนคะตอนนี้น้องพิมพ์หน้าดำ
ที่ dekjew โดนหลอกค่ะ
โดนหลอกว่าอะไรคะ
ดาบพิฆาตอสูรค่ะดาบของชิโนบุค่ะ
เราซื้อออนไลน์มา
เราซื้อออนไลน์แล้วคือรูปไม่ตรงปกค่ะ
รูปไม่ตรงปกคือเราซื้อดาบชิโนบุแล้วเออเนี่ยรูปแบบเนี้ยใช่เลยเราก็เลยซื้อเขาปรากฏว่าได้มาเป็นไม่เหมือนเลยอ่ะ
ใช่ค่ะ คือดาบของใครก็ไม่รู้
เปิดแล้วนะคะ โอ้ป้าระวังซ้ายขวาเลยนะนี่กลัวมากเนี่ย แล้วแล้วพอออกมาปุ๊บเป็นลานจอดรถอันใหญ่ข้างหน้าเลยอ่ะเออแปลกดีเนาะฮะเพียงแต่มันไม่มีทางขึ้นบนอ่ะ ถูกไหม
อืมลืม
ก็เลยต้องทำลิฟต์ขึ้นมา
พอก็สร้างลืมทำทางขึ้นอ้าว
ลืมทำนั่น
แย่แล้ว
<laughs> ใช้ลิฟต์ใช้ลิฟต์อ่ะเนี่ยรับบัตรจอดลิฟต์
เอาอะไรนะแล้วจบจบยัง
ยังยังก็บอกว่าเนี่ยเขาไม่ยอมให้เขาไม่ยอมเปลี่ยนเพราะเขาบอกว่าไม่มีวันนี้เราก็เลยจะมา
ใช่ค่ะ ตามหาดาบของเนซุโกะเอ้ยไม่ใช่
ไม่
ดาบของชิโนบุกันค่ะ
ชิโนบุ เออจะมาเองเลยมาซื้อที่ห้างเนี่ยเมกาวังบุรพาน่าจะมีตอนนี้มันเป็นเวลาสามโมงสี่สิบห้าเขาบอกว่าปิดหกโมงนะเรามีเวลาแป๊บเดียวเรามาจอดรถกันที่ตึกห้างชื่อว่า
ใช่ค่ะ
China World ก็ลงลิฟต์ไปที่ชั้นล่างแล้วก็ข้ามถนนก็จะเป็นตึกของห้างเมกาวังบุรพา ที่จะมาซื้อดาบเพราะว่าเราอ่ะจะเล่นละครดาบพิฆาตอสูรกันแล้วเราก็ซื้อชุด costume ซื้อวิกซื้อดาบ
ทยอยซื้อด้วยความยากลำบากใช่ไหม
ออนไลน์มาเออสั่งออนไลน์มาแล้วดันมาเจอว่าดาบอันนึงมันผิดอ่ะ แล้วมันก็ไม่มีไงคือเด็กเขาก็จะจองกันว่าอ่ะน้องพิมจะเป็นตัวอะไรนะ อ่าเนซึโกะแล้วก็เอดาเขาจะเป็นชิโนบุใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ย
โอ้มีเยอะแยะเลย
ฮะ
เดี๋ยวไปฝั่งนู้นกันนี้มันแคบตรงนี้นี่
อะไรวะ นี่นี่นี่
คุณก็มีอ c เซสซอรี่อะไรเต็มเลยนะ
ไงเจออันนี้ดาบชิโนบุ
ตบผมฮะ
ใช่ไหม ใช่อันนี้แหละแล้วก็มันจะต้องเป็นสีขาวแต่อันที่เขาส่งมาให้เราอ่ะมันเป็นตรงเนี้ยถูกแต่ตรงเนี้ยดันเป็นสีชมพูจริงๆต้องเป็นสีส้ม
อ๋อจริงเหรอ
แล้วแล้วไอเนี้ยมันต้องเป็นสีขาวข้างในสีดำแต่ที่เขาส่งมาข้างหน้าข้างนอกสีดำข้างในสีขาวขีบชมพูซึ่งมันผิดหมดเลยอ่ะ
เฮ้ยจิ๋วแล้วนี่ของใครไม่สวยยังเลยไปตามไม่รู้ใครอ่ะนะ
เออไม่รู้เหมือนกัน
หนูไม่แน่ใจอาจ
เนี่ยเหรอ
จะดาบของคานาโอะหรือเปล่าคะไม่แน่ใจ
อ๋ออาจจะคา
อ๋อ
อย่าว่ากันนะคะเพราะ dekjew ไม่แน่ใจ
นาโอะไม่ไม่ค่ะ คานาโอะมันเป็นอีกแบบหนึ่งหรือเปล่าไม่รู้
เฮ้ยสวยอ่ะแล้วเนี่ยของใครจิ๋ว
ไม่แน่ใจใครอย่าถามหนูเยอะได้ไหมคะหนูไม่เคยสังเกตดาบเลยเวลาดูค่ะ
<laughs> อ่ะ
อะไรคะเปิดดูได้ไหมคะ
เหมือนค่ะ
ถูกละถูกละเหมือน
ใช่บางที่มันไม่เหมือน
บางที่มันผิด
ใช่ มันผิดค่ะ
ใช่ มันผิดอ่ะอันนี้เหมือนนี้เหมือนถูกต้อง
อันนี้ถูกไหมครับ dekjew
เหมือนค่ะอันนี้ไว้ใส่พริกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ใช่แบบนี้แหละ มันจะเป็นแบบนี้ถูก
ใช่งานมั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 นมีเยอะค่ะ ต้องดูดี
ร้านหนึ่ง
อืม
เหมือนกันไหม
ไม่เหมือนอันนี้จะเป็นแบบสั้น
เฮ้ยแม่มีอันนี้ด้วยเหรอ
ท่านจะมีอันนี้เป็นร่ม
ไม่รู้ของใครอ๋อนี่เป็นร่ม
มีร่มอ่ะ
ที่กลางแล้วเป็นร่ม
อ๋อแต่ก้านมันเป็นดาบแต่ว่ามันออกมาเป็นร่ม
เออใช่อ่ะแต่นี้เป็นร่ม
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
อันนั้นไม้เออ
อืม
อันนี้เท่าไหร่ครับ
ห้าร้อยครับ
ห้าร้อยอ่า อ่าให้พี่แกะให้
เออ
อ๋อนั่นมีเป็นพวงกุญแจด้วยนะฟ้า
เฮ้ยสวยอ่ะ
นี่แล้วเมื่อกี้เห็นร้านนู้นมันเป็นแบบเป็นกระเป๋าตังค์อะไรเงี้ยเยอะแยะเลย
ให้คุณแม่ตัวผ้าพันมันเป็นเขียวๆเหรอ
ใช่ใช่มันจะเป็นสีเขียวส้ม
อ๋อนึกว่าดำ
ดาบชิโนบุอ่ะ
นี่ครับ
อ๋อตรงไหนก็เหมือนกัน
นี่คล้ายๆกับร้านนั้นเลยเป้
เออเหมือนกันเลยเหมือนกันเลย
เหมือนกันไหม
โอ้เมื่อก่อนเคยขึ้นถึงเก้าร้อย
เหรอ
อ๋อเมื่อก่อนฮิตตัวนี้เหรอ
อ่า
โอ้
แล้วอันสั้นเท่าไหร่ครับ
แล้วก็สี่ร้อยแปดสิบนะ
สี่ร้อยแปดโอ้ยไม่ไม่ต่างกันเลยนะ
ใช่ไหมยังไม่ได้ดาบเลย
แวะซื้อของแป๊บหนึ่งค่ะ
ยังไม่ได้ดาบเลยได้
มันคืออะไรอ่ะ
มันคือโอนาบิเทสค่ะ
อูโน่
โถ่โดนหลอกแล้วจิ๋วไปหาดาวต่อ
เมื่อก่อนตอนเด็กๆอ่ะใช้อูโน่ฟอร์เซนเดี๋ยวนี้อูโน่
อืม
บี ที เอส
มีหลายร้านมากนะแต่เดี๋ยวดูร้านที่สามก่อนเนี่ยมี นี่ไงนี้สี่ร้อยคุณแม่
เออทำไมเดินไปแล้วก็ถูกลงเรื่อย
ถูกลงเรื่อยๆมีของนั่นไหม
เป็นแรกห้าร้อยกาตอนีนี้ห้าร้อยตอน
ๆไม่ม
อ๋อนี่มี
นี้ก็
อันนี้ไม่มีอ่ะ
ไม่ครบเหรอ
ตอนนี้ไม่มีของ
เนี่ยอันนี้แม่คุณแม่
อ๋อใช่ใช่ใช่
ดูซิเหมือนไหม
เหมือนนะเหมือนไปเหมือนเหมือนแต่ทุกอันมันจะเหมือนกันหรือเปล่า
เหมือน เหมือนเลยเหมือนกันทุก
อันนี้ลองแกะดูได้ไหมครับ
ที่ อ๋อไก่ส่ง
อ๋อขายส่ง
แกะไม่ได้แต่หน้าตาเหมือนกันละมั้ง ไม่มีบอกอันนี้เท่าไหร่คะ หกร้อยแต่รู้สึกจะไม่มีของชิโนบุ
อันนี้อีกร้านหนึ่งอันนี้ก็ห้าร้อยบาท
ใช่แต่เราอยากได้ที่ตรงนี้มันเป็นสีส้มฟ้า
อ๋อ
มันจะได้เหมือน
อืม ก็รอบๆบันไดเลื่อนจะมีดาบอยู่สี่ร้านก็จะขายดาบขายชุดขายอะไรเงี้ยมีหลายอันมันก็ต้องดูดีๆอย่างไอ้ร้านเนี้ยที่เมื่อกี้เนี้ยคือตัวด้ามดาบอ่ะมันเป็นสีชมพูแล้วพันอ่ะมันไม่เหมือนไงจริงๆของชิโนบุอ่ะที่เราจะเอาอ่ะมันต้องเป็นสีส้มแล้วพันด้วยสีเขียวขี้ม้า
จริงเหรอ แล้วร้านไหนเหมือน
ร้านลุงอ่ะ
ร้านลุงห้าร้อยเหรอ
ก็ร้านลุงร้านที่เหมือนคือร้านลุงร้านข้างๆที่บอกห้าร้อยห้าสิบร้านแรกอ่ะแล้วก็ร้านที่เขาขายส่งบอกสี่ร้อยอ่ะที่ไม่ให้แกะดูอ่ะอันนั้นจะจะเหมือนกัน
อืม จะเสี่ยงไหม
เสี่ยงอันเสี่ยงสี่ร้อยแล้วเกิดเอาเอาข้างในเป็นสีขาวนี่ยุ่งเลยนะ
<laughs>
ไม่รู้ไง
เอาร้านไหนเจียว
หนูว่าร้านลุงค่ะ
อ่ะไปร้านลุงไปไป
กลางๆอ่ะเนาะเพราะ
ร้านลุงไป
ร้านลุงน่าไว้ใจที่สุดเลยค่ะ
ว่ามัน เพราะมันเปิดดูแล้วมันถูกต้องไง แล้วร้านร้านเมื่อกี้คือมันมีแบบที่เขาส่งมาให้เราผิดด้วยนะ คือมันเป็น
อ๋อก็เนี่ยจะเป็นร้านที่แคมุนซื้อเว็บก็ได้
เออจริงนะเพราะเขาอยู่ที่นี่เหมือนกันมั้ง
<laughs> เอาจริงเหรอ
อืม
อ้าว
แล้วเขาบอกว่าไม่มีของแล้วแหละร้านนั้นก็ไม่มีของแล้ว
เหรอ
เออ
นั่นไงชัดเลยไปเอาคืนไหมคะไป
เราไม่รู้ว่าเมื่อกี้มองลืมมอง ลืมเพราะว่าเขาเออ
เออ มีชื่อร้านไหม
ไปด่าเขาก่อนนะคะ
ไม่ไม่รู้จำไม่ได้
อ่าซื้อกันลงเลยปะ
ซื้อกับลุงอันเนี้ยที่เมื่อกี้เราเปิด
ลงรถได้เท่าไหร่ครับลง
ของไม่แพงนะ
<laughs>
ของเมื่อก่อนเคยขึ้นถึงเก้าร้อย
เขาบอกเมื่อก่อนเคยขึ้นไปเก้าร้อย
เออช่วงช่วงฮิตฮิตมาจัดจัดใช่ไหมคะ อ๋อตอนนี้ลงมาแล้วราคาลงมาแล้ว
อันนี้ด่าของ
มีหลายอย่างมากเลยอ่ะ
นี่เราไม่ค่อยเชี่ยวชาญนะครับ
ใช่เราไม่เชี่ยวชาญเราก็ไม่รู้อันนี้อันนี้ของคานาโอะแม่รู้
แต่จิ๋วรู้จักของใครอีกไหม
ใช่ค่ะนี่ของ
คานาโอะเด็กน้อย
อ๋อคานาโอ
ใช่นางเอกนางเอก
นี่ร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบบาทนะพวงกุญแจ
เมื่อวานเต็มเลยคนเหมาไปเยอะแล้ว
โอ้คนเหมาไปเหรอคะ
แล้วมันชักได้ไหมครับ
อ่าเมื่อวานเต็ม
มันดึงออกมาได้ไหมคะ
อ๋อดึงได้ด้วย
อ๋ออันนี้
อ๋อมันเป็น
น่ารักอ่ะ
อันนี้ดาบของอิโนสุเกะค่ะ
โลหะ
ใครนะลูก
อิโนสุเกะ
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 อิโนสุเกะที่มัน
ทองนี่จิ๋วของใครเนี่ยรู้ป่ะ
อันนี้
ไม่รู้เลยอ่ะ ภารกิจตามหาดาบ อ่ะลืมชื่อแล้วอาชิโนบุเนี่ยนะคะสำเร็จแล้วก็เดี๋ยวท่านผู้ชมก็คอยติดตามชมละครของเรานะว่าจะเป็นยังไง
โนบุสำเร็จค่ะ ใช่ค่ะ มันก็อาจจะแบบว่า
แล้วก็
ในละครจะได้ใช้ดาบหรือเปล่า
ไม่รู้แล้วก็อ่าถ้าเกิดใครอยากมาตามหาอุปกรณ์หรือว่าชุดหรือว่าอะไรก็มาได้ที่นี่เมกาวังบุรพาชั้นสี่
ชั้นสี่ค่ะ
มีเดินรอบๆเดินรอบๆก็จะเจอลองดูถามราคาดู
รอบบันไดเลื่อน ก็มีหลายร้านลองดูแล้วกัน แม่ค้าบอกว่าร้านนี้ดีสุดก็
ไม่รู้ละซึ่งแบบ
มีถูกกว่านี้แต่ไม่แน่ใจ
ใช่ไม่แน่ใจแล้วก็พวกชุดอะไรก็มีนู่นนี่นั่นเนาะ อ่ะโอเคบ๊ายบาย
ค่ะ แล้วสำหรับคลิปนี้คำสั่งยืมซักกันเลยกับแชร์บ๊ายบาย